ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย กราบถวายความรำลึกนึกถึง สมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพอย่างสูง ขอถวายความเคารพพระวชิระวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิก ทั้งพระภิกษุและสามเณรทุกรูป และก็ขอเจริญพรมายัง ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ใกล้ ใกล้สิ้นปีเข้าไป ทุกวัน ปีเก่าผ่านไป เดี๋ยวปีใหม่ก็มา วันนี้ก็เป็นวันพระ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ที่เราจะได้เหมือนกับว่า เป็นการตั้งต้นใหม่ อย่างเมื่อเช้าเราได้ตักบาตรเสร็จแล้วเราก็มา ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก โดยการกล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้น แล้วก็ได้สมาทานสิกขาบท ห้าประการหรือที่เราเรียกว่าศีลห้า ไว้เป็นหลักประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตเราก็คงจะมี ประมาทพลาดพลั้งทำผิดพลาดไปบ้าง แต่ว่ามาวันพระแต่ละครั้งก็เหมือนกับว่า เรามาตั้งต้นใหม่ นะอะไรที่ผิดพลาดไป ก็ให้มันแล้วไป เพราะว่าอดีตที่ผ่านมานะเราจะไป แก้อย่างไรมันก็คงจะแก้ไม่ได้ ส่วนในอนาคต ก็ยัง มาไม่ถึง จัดการไม่ได้ แต่เรารู้ได้เลยว่ามันจะดีแน่นอนถ้าเกิดว่าเราทำเหตุปัจจัยในปัจจุบันให้ดี เพราะฉะนั้นการที่เราได้ มาระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ได้มาสมาทานสิกขาบท เรียกว่าเป็นข้อปฏิบัติในการที่จะฝึกตน มันก็ทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยปลอดภัย เหมือนที่พระอาจารย์ท่านได้ตรัสสรุปศีลไว้ ว่า สีเลนะสุขติยันติศีล จะนำความสุขมาให้ มีความสุขในที่นี้ก็คือเกิดจากความ ไม่เดือดร้อนใจ เพราะเราไม่ได้ไปทำผิดทางกายทางวาจา ไม่ได้ไปไปประพฤติล่วงเกินผู้อื่นผู้ใด ในความเดือดร้อนใจนั้นก็ไม่เกิดขึ้น ก็เรียกว่าเป็นความสุขที่เราได้ จากการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเช้าตอนเดินรับบิณฑบาตโยมท่านหนึ่งก็บอกว่า วันนี้โยมไม่ได้มาปฏิบัติธรรม โยมมาช่วย มาช่วยงาน เตรียมงานลักขี อาตมาก็บอกว่า มาปฏิบัติธรรม กับมาทำงานเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมก็ไม่ไม่ต่างกัน ก็เป็นบุญเหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราจะมีใจมาทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันมาจากจิตใจที่มีความเสียสละ ก็ไม่ใช่แต่ การที่เราจะมาสวดมนต์ภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิเท่านั้น แม้กระทั่งแม่ครัวที่ทำอาหารอยู่ด้านหลังของเราในโรงครัว ก็ต้องปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ปฏิบัติธรรมด้วยการตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี รู้ว่าเอาอันไหนเป็นประโยชน์ก็ขวนขวายทำในสิ่งนั้น อันไหนไม่เป็นประโยชน์ ทำให้เกิดโทษต่อตนเกิดโทษต่อคนอื่นเราก็ละเว้น นั่นก็เป็นการปฏิบัติธรรม ในการที่เรามาขวนขวายช่วยกิจการงานส่วนรวม ก็เรียกว่าเป็นบุญที่สำเร็จจากการขวนขวายทำในกิจนั้น ศัพท์พระท่านก็เรียกว่าเป็นไวยาวัจจมัย นั้น เวลาเขาแต่งตั้งคนที่มาช่วยเหลืองานวัดเขาก็เรียกว่าแต่งตั้งไวยาวัจกร กรก็แปลว่าผู้กระทำนะผู้กระทำการขวนขวายช่วยเหลือกิจของสงฆ์ เพราะฉะนั้นในงาน หลักขีที่จะเกิดขึ้นในไม่ กี่วันนี้การที่ญาติโยมทั้งหลายมาทำงานเพื่อผู้ปฏิบัติธรรม ก็เรียกว่าเราปฏิบัติธรรมเหมือนกันเรามาให้ทานเหมือนกัน ให้อะไรเป็นทานให้แรงกายเป็นทาน ให้เวลาเป็นทาน ซึ่งเวลาที่เราเสียไปนั้น มันไม่ได้เสียไปเฉยๆ แต่ว่าชีวิตของเรามันก็หมดสิ้นไป ถ้ามองแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราได้ให้ชีวิตเนี่ยเป็นทาน ไม่ใช่ให้แค่เวลาแต่ว่าเราสละชีวิตของเราในช่วงหนึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่มีค่ามีความหมาย เมื่อวันก่อนก็ได้ฟังพระท่านปฏิสันถาร ก็มีคำพูดหนึ่งมาฟังแล้วก็เก็บมาพิจารณาต่อ มีคำพูดที่ว่า ถ้าไม่ถึงที่ตายก็คงไม่ตาย ทีนี้ก็ตั้งคำถามกับญาติโยมทั้งหลายว่าที่ตายเรามันอยู่ที่ไหน เออ ถ้าตอบมันก็คงจะตอบว่าไม่รู้ แต่ถ้าเราดูจริงๆนี่เราเกิดมาบนโลกใบนี้ มันก็คือมาอยู่ที่ตายแล้วแหละนะมันไม่ตายเกิดโลกใบนี้หรอก มันเกิดมาบนโลกใบนี้ นะจะเกิดที่ไหนที่ตายก็อยู่บนโลกใบนี้ไม่พ้นโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น เราทุกคนก็ถึงที่ตายแล้วแต่ว่าเพียงแค่ว่ายังไม่ตาย ยังไม่ตายในความหมายที่เราเข้าใจกัน คือที่ตายของเรามันกว้าง นะ มีอุปมาที่ท่านเปรียบนะเบิ่งว่าบุคคลที่เกิดมา บนโลกใบนี้ก็เหมือนกับ นักโทษประหาร ถูกตัดสินแล้ว ถูกตัดสินประหารชีวิตตั้งแต่เราเกิด แต่เราไม่รู้ว่า เราจะไป ถูกประหารที่แดนไหนด้วยเครื่องประหารอย่างใดแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควร จะระลึกนึกถึง เนืองๆที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ ก็คือเราต้องเตือนตัวเองพิจารณาอยู่เสมอว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย อันนี้ไม่พ้น ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ตนรัก ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และเราทั้งหลายก็ล้วนมีสิ่งที่เราทำ คือกรรมเป็นของของตน ไม่ว่าเราจะได้ทำสิ่งใดไว้จะเป็นความดีก็ตามจะเป็นความชั่วก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป นี่เป็นสิ่งที่เราควรที่จะพิจารณาทุกๆวัน เพื่อให้เกิดความไม่ประมาท มีความไม่ประมาทคืออะไร ความไม่ประมาทก็คือการเตรียมพร้อม บุคคลผู้ใดประมาท พระองค์ตรัสว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้ กำลังตายจากคุณงามความดี นี่การที่เราไม่ประมาทก็คือการเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเพราะว่าชีวิตของเราคือการเดินทาง เราไม่รู้ว่าเราเริ่มต้นเดินทางเมื่อไหร่แล้วมันไม่รู้ว่าจะไปจบลงที่ตรงไหน แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมคือเตรียมเสบียงให้พร้อมสำหรับเดินทางไกลในสังสารวัฏ ถ้าเราเตรียมเสบียงไม่พร้อม มันก็อดอยากลำบาก แต่ถ้าเราเตรียมร่างกายดี เตรียมเสบียงดี มันก็เรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง นั้นการไม่ประมาทในที่นี้ก็ควรจะตั้งไว้ในสี่สถานตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงแนะนำไว้ คือ กายเราถ้ายังเป็นกายที่ทุจริตเราก็ต้องละ ละเว้นจากกายทุจริต เราต้องรู้ว่ากายทุจริตคืออะไรก็คือการที่เรา ไปเบียดเบียนสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆ ไปถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ไปประพฤติผิดในกามทั้งหลาย อย่างนี้เรียกว่าเป็นกายทุจริต เราก็ละเว้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วยการตั้งเจตนาอย่างที่เราสมาทานศีลไปเมื่อเช้า ว่าเราจะงดเว้นจากการเบียดเบียนประพฤติผิดศีลข้อหนึ่ง สอง สาม เรียกว่ากายทุจริตก็เกิดขึ้นมา ทีนี้วจีทุจริตคือวาจาที่ไม่ดี เราก็ต้องไม่ประมาท คำพูดใดที่เรา เคยพูดผิดพูดโกหกบ้าง คือพูดในสิ่งไม่จริง พูดส่อเสียดบ้างคือยุยงให้คนเขาแตกแยกกัน พูดคำหยาบคือทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ หรือ พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลที่ทำให้ เสียเวลา แล้วก็ทำให้เสียความน่าเชื่อถือ เราก็ละวจีทุจริตเหล่านั้นมาพูดในสิ่งที่เรียกว่าสุภาษิต ในการพูดสุภาษิตพูดอย่างไร ก็ดูว่าสิ่งที่เราจะพูดนั้นเป็นประโยชน์ไหมเป็นความจริงหรือเปล่าเมื่อเป็นความจริงเป็นประโยชน์แล้วไม่พอต้องรู้จักกาลเทศะที่จะพูดด้วยหรือพูดในเวลาที่เหมาะสม เลือกคำพูดที่ดีที่สุภาพ แล้วก็พูดด้วยจิตที่เมตตา เมื่อเราได้พูดได้อย่างนี้ก็เรียกว่าวจีของเราก็ละจากวจีทุจริตเป็นการประพฤติวจีสุจริต กายวาจาของเราก็สมบูรณ์ขึ้นมาแล้วสองส่วน ในส่วน มโนทุจริต หรือความคิดผิดต่างๆเช่นการคิดพยาบาทเบียดเบียนเขาคิดโลภอยากได้ของเขาเพ่งเล็งหาช่องทางต่างๆหรือความเห็นผิดในธรรมทั้งหลาย นี่เราก็พยายามที่จะ รู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้แล้วก็ละออกไป ในการที่จะรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ได้เราต้องพัฒนาจิต ให้มี ศักยภาพมีความสามารถ มีความเข้มแข็งของสติเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเราจึงได้ เน้นย้ำว่า ให้เราทำสมาธิสะสมพลังจิต สะสมไปสะสมไปเมื่อเรามีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นมา ก็ยอมที่จะทำจิตให้เป็นกลางได้ไม่หวั่นไหว ในสิ่งที่มากระทบไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น่าดีใจหรือว่าเป็นสิ่งที่ชวนให้เราเศร้าใจ ก็จะเรียกว่าเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในโลกธรรม นี่เนื่องในโอกาสใกล้ลักขี ก็อย่างที่อาจารย์เจ้าคุณอาจารย์เจ้าอาวาสท่านได้ เชิญชวนญาติโยมตั้งแต่ปีที่แล้วว่าให้ไปบอกต่อกันหนึ่งคนไปบอกต่อห้าคน ใครยังไม่ได้บอกก็บอกต่อไปชวนกันมาเยอะๆปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวจะได้มานอบน้อมนมัสการเรียกว่าเป็นการ ถวายอาจารยบูชาพระอาจารย์หลวงพ่อด้วยกัน ได้มากราบไหว้ได้มาสวดลักขี ก็เรียกว่าเรามาตอบแทนพระอาจารย์ผู้ทรงคุณ ผู้เป็นดังอรุณทอแสงมาสู่ศิษยาคือพวกเราทั้งหลาย เพราะว่าการที่เราได้พบได้รู้จักพระอาจารย์หลวงพ่อก็เลยได้รู้หลักภาวนา ได้ฝึกในการที่เราจะตั้งจิตเมตตาสามัคคีให้อภัย ในการที่เรามาปฏิญาณตนเป็นศิษย์ท่านก่อนที่จะทำสมาธิว่าเราจะไม่ใช้ไปในทางที่ผิดเราจะแผ่สมาธิจิตนี้ออกไป มันเหมือนกับแผ่เมตตาโลกทั้งใบ ไม่เลือกที่รักภักที่ชัง ในการมาร่วมกันก็เหมือนกับเป็นการสานต่อ งานของหลวงพ่อ หรือสิ่งที่หลวงพ่อพาเราทำ เดินตามคำพระพุทธเจ้าด้วย คือเรามาบำเพ็ญความเพียรออกจากความสะดวกสบายทางบ้านมาอยู่รวมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เรียกว่าเป็นการ ประพฤติธรรมตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราบำเพ็ญเพียรก็ เพื่อที่จะได้พ้นจากความทุกข์ เมื่อเราทำ ถึงที่ก็จะพบสิ่งที่เรา เดินทางไป เรียกว่าเดินตามคำพุทธังพ้นทุกข์ได้เพราะภาคเพียร มาสะสมพลังจิต ให้มีสิทธิ์มีผิดเพี้ยน เพื่อที่หลักการที่ร่ำเรียนจากหลวงพ่อจะได้ไม่ให้เลือนหายไป ก็อาตมาในโอกาสนี้ก็ขออานุภาพหลวงพ่อนะมาปราบความทุกข์ใจนะมากำราบขจัดภัย ดับโรคญาติโยมทั้งหลายให้มาลายศูนย์ ให้เราตั้งจิตว่าจะละเว้นบาปกุศลทราบจะเพิ่มพูน ฝึกจิตให้จำรูนบริสุทธิ์ผุดผ่องใส สุดท้ายก็ขอความสวัสดีและลักขีศรีรัตไตรจงมาเป็นมงคลชัยทุกสถานทุกการเทอญ
สาธุ